สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับมีหูฟังมาแนะนำกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับหลังจากที่ช่วงหลังมานี่มีแต่หูฟังระบบ TWS นะครับที่เข้ามานะครับ ก็รีวิวกันไปหลายรุ่นแล้วนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแก้เบื่อนะครับ วันนี้เป็นคิวของตัวนี้นะครับ Remax RB-S 33 นะครับ RB-S 33 เนี่ยเป็นหูฟังระบบ Bone Conduction นะครับ ก็คือเป็นรูปทรงแบบนี้แหละ โดยที่ ก่อนหน้านี้นะครับเขาเคยออกมารุ่นหนึ่งแล้วนะครับ เป็น RBS 32 ตัวนั้นจะเป็นระบบ Over Ear นะครับ โดยที่ความแตกต่างอ่ะมันจะมีอยู่เล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีเดียว แต่ว่ารูปร่างหน้าตามันคล้ายๆกันนะครับ โดยที่ RBS 33 กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องเขาจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีรูปตัวหูฟังเป็นคัตเอาต์อยู่ตรงนี้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังทีเดียว นะครับ ตรงนี้ก็ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับ โดยที่ ก่อนหน้านี้ RBS 32 นะครับพอดีวันนี้ผมไม่ได้หยิบมาเปรียบเทียบให้ดูนะ จะเป็นหูฟังระบบ Over Ear โดยที่หน้าตามันเหมือนกันเลย คือหน้าตาหูฟังมันเป็นแบบนี้แหละนะครับ แต่ว่าตัว Over Ear เนี่ยง่ายๆเลยครับ มันจะสั่นไม่ได้นะครับ ไอตัวนี้มันจะเป็นระบบสั่นเข้าไปทาง cheekbone นะครับ หรือกระดูกตรงหน้าหูเรานะฮะ ไอตัวนั้นตัว S32 จะมีรูลำโพงเล็กๆตรงนี้นะครับ ตัวนั้นจะไม่สั่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ bone conduction นะครับ ก็คือสั่นเข้าไปที่กระดูกเรานะครับ เป็นการให้เสียงแบบใหม่นะครับ โดยที่ จุดเด่นหลักๆของตัว RBS 33 เลยก็คือตัวนี้ เป็นหูฟังระบบ Bone Conduction ที่ถูกที่สุดแล้วในท้องตลาดนะครับ คือ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วก็เคยขายอยู่นะครับ ก็จะเป็น Joy Room นะครับ JRG1 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ Hoco อีกรุ่นหนึ่งซึ่งเลิกผลิตไปแล้วนะครับ พวกนั้นก็จะราคาสูงกว่าตัวนี้หมดเลยนะครับ ยังไม่นับรวมพวก After Shock นะครับ ซึ่งนั่นก็จะแพงไปเลยนะครับ 4-5,000 บาทนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว Bone Conduction ที่ถูกที่สุดแล้ว ซึ่งก็เหมาะสำหรับ ท่านที่อยากจะลองใช้ดูนะครับ ว่าระบบ Bone Conduction เนี่ยมันแตกต่างจากหูฟังระบบ Over Ear ยังไง ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะ ราคาไม่สูงมากนะครับ ซื้อไปลองเล่นดูได้นะครับ โดยที่ก็ยังคงฟังก์ชันแบบของหูฟัง Bone Conduction เนี่ยครบถ้วน นะครับ ประมาณนี้สำหรับตัวกล่องผมเลื่อนออกมาก่อนนะครับมันใหญ่ ทีนี้อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีตามนี้นะครับ มีตัวหูฟังนะฮะ มีสายชาร์จแบบ Type C 1 เส้นสั้นๆนะครับ มี earplug ให้ 1 คู่นะครับ แล้วก็คู่มือ 1 อัน คืออย่างนี้ ผมอธิบายอย่างนี้ก่อนนะฮะ โดยปกติแล้วนะฮะหูฟัง หน้าตาแบบนี้ที่เราเห็นในท้องตลาดมันจะมี 2 แบบนะครับ คือแบบ over ear กับแบบ bone conduction นะครับ ข้อแตกต่างที่เราจะอธิบายให้ฟังง่ายๆก็คือ ตัว bone conduction เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้วิธีการเปล่งเสียงออกมาโดยตรงจากตัวลำโพงนะครับ คือมันไม่ได้ใช้รูปแบบของลำโพงในการส่งเสียงออกมา มันใช้รูปแบบการสั่น นะครับ เพราะฉะนั้นตัว bone conduction หูฟังที่เป็น bone conduction เนี่ยหลักๆ คือมันจะต้องสั่นได้ นะครับ แต่ไอแบบหูฟังหน้าตาแบบนี้ซึ่งราคาจะถูกกว่าระบบ bone conduction นะครับ พวกนั้นจะเป็นหูฟังระบบ over ear นะครับ ก็คือ มันสวมใส่แบบเดียวกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเขาจะไม่สั่นนะครับ แล้วก็ ตรงด้านนี้นะฮะ ตรงด้านตรงที่อยู่หน้าหูเราเวลาเราใส่ตรงนี้หูเรามันจะอยู่ช่องนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเหมือนมีลำโพงเล็กๆ เพื่อส่งเสียงออกมานะครับ โดยวิธีการสวมใส่เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ก็คือใส่เข้าไปแล้วไม่ต้องเอาอะไรใส่เข้าไปในหูนะครับ ตัวนี้มันจะอยู่หน้าใบหูเราเพื่อทำการเปล่งเสียงออกมาให้เราได้ยินโดยที่ ไม่ว่าจะเป็น bone conduction นะครับ หรือว่าจะเป็น over ear เนี่ยนะฮะ เสียงมันจะไม่ดีเท่าหูฟังที่ใส่เข้าไปในหูหรอกต้องพูดตามจริง นะครับ เพียงแต่ว่าข้อดีของหูฟังระบบนี้คือแต่แรกที่เขาออกแบบมาคือสำหรับท่านที่ใช้ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างนี้นะครับ จะได้ยินเสียงรอบข้างด้วยอย่างเช่นเราขี่จักรยานหรือเราวิ่งตามสวนสาธารณะ หรือว่าเราทำอะไรก็ตามนะครับ ที่เราจะต้องได้ยินเสียงรอบข้างไปด้วยนะครับ ไอ้หูฟังแบบนี้มันจะมีประโยชน์มากเพราะว่าอย่างน้อยเพื่อนเราเรียกเรายังได้ยินนะครับ ขี่จักรยานเผื่อใครตะโกนรถบีบแตรเรายังได้ยินนะครับ หลักการของมันแต่ต้นที่เขาใช้งานกันคือแบบนี้ นะครับ แต่ว่ามันมี 2 รูปแบบนะครับ โดยแบบ bone จะสั่นได้แบบ over ear สั่นไม่ได้จำง่ายๆอย่างนี้แล้วกันครับ ทีนี้ ความแตกต่างอีกข้อหนึ่งคือโดยเฉลี่ยนะครับ เท่าที่ผมพบเจอมาเนี่ยระบบ over ear เนี่ยนะฮะที่เป็นลำโพงเล็กๆเนี่ยเสียงมันจะดังกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นลำโพงเล็กๆ อยู่ข้างหน้าใบหูเราเลยมันส่งเสียงเข้าไปในหูเรา แต่ว่าระบบ bone conduction เนี่ย มันจะใช้วิธีการสั่นเพื่อส่งเสียงเข้าไปทางกระดูก cheekbone เรานะครับ ซึ่งวิธีการให้เสียงมันต่างกัน มันไม่ใช่แบบ เราจะไม่ได้ยินด้วยหูว่ากันเถอะมันจะสั่งด้วยการสั่นนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่าง นะครับ วิธีการใช้งานหูฟังแบบ bone conduction เนี่ยเขาก็ให้จุก earplug มาด้วยนะครับ หลาย ๆ ท่านก็อาจจะไม่ทราบว่ามันไว้ทำอะไร คือว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นจุกอุดหูนะครับสำหรับการใช้งานจริง ๆ ที่จะใช้ bone conduction ให้ได้อรรถรสของมันจริง ๆ นะครับ ก็คือเขาให้เราเอาจุกนี้นะครับ อุดหู นะครับ แล้วก็ค่อยใส่หูฟังเพื่อฟังนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ได้ยินเสียงจากรูหูเราเลยนะครับ จะได้ยินเสียงจากการสั่นเท่านั้นนะครับ มันเป็นวิธีการฟังเพลงแบบใหม่ นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัววิธีการความแตกต่างของ Bone Conduction กับ Over Ear นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะงงหน้าตามันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าราคามันแพงถูกไม่เท่ากัน นี่คือความแตกต่างของมัน นะครับ แต่ว่าในการใช้งานจริง ๆ เราใช้บนท้องถนนเราคงไม่ได้อุดไอ้นี่หรอก นะครับ ดูมันจะอันตราย นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างของ 2 ระบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูที่ RBS 32 กันโทษนะครับ RBS 33 กัน นะครับ ตัว RBS 13 RBS 33 เนี่ยนะฮะก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยนะครับ ก็จะคือคล้องและไอเนี่ยจะอยู่หน้ารูหูเราเลยนะครับ โดยที่ตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแผ่นยางที่สั่นได้นะครับ โดยที่มันจะแปะอยู่หน้าใบหูเราเวลาเราสวมใส่มันจะอยู่ท่านี้ นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่รูป insert ให้ดูนะวิธีการสวมใส่ นะครับ ตามนี้นะครับ ตามในรูปเลยเดี๋ยวผมขึ้นที่ผมขึ้นไว้นะ ทีนี้เรามาดูที่ตัวนี้กัน ตัวนี้ก็ มีปุ่มอยู่ ฟังก์ชันสั่งงานนะครับ จะอยู่ที่ ด้านขวามือนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ โดยที่กระเป๋าด้านซ้ายตรงนี้จะไม่มีอะไรเลย นะครับ ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างเขาจะรวมไว้อยู่ที่ฝั่งขวาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่ม Play Pause ไฟสถานะนะครับ ปุ่มบวกลบเพื่อเพิ่มลดเสียงนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซ็อกเก็ตสำหรับใช้ชาร์จ ก็คือเขามีจุกปิดมานะครับ ก็เวลาแงะก็แงะเบาๆนะครับ อย่างแงะแล้วก็ช่างมาเดี๋ยวเพราะว่าตรงนี้เขาจะถูกยึดไว้ด้วยหมุดอีกข้างหนึ่งแบบนี้นะครับ ถ้าเราแบบแกะแรงๆเดี๋ยวมันขาดนะครับ ก็จะแบบนี้ นะครับ ใช้ Type C ในการชาร์จนะครับ ตามที่สายชาร์จที่เขาให้มานะครับ เวลาปิดก็ปิดกลับไปให้มันตรงช่องก็จะยัดเข้าไปได้ นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนการใช้งานเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผม จะเชื่อมต่อให้ดูนะครับ วิธีการใช้งานหูฟังบลูทูธก็เหมือนทั่วๆไปเลย นะครับ คืออันดับแรกให้เราเปิดเมนูบลูทูธขึ้นมานะฮะ จากนั้นให้เรากดเปิดค้างไว้อย่างนี้นะครับ ไฟมันจะกระพริบงี้นะครับ เนี่ยถ้าถืออยู่มันจะสั่นๆแล้วนะครับ นี่นะครับ พอเรากดค้างไว้อย่างนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นรายชื่อขึ้นมา เรากดเชื่อมต่อได้เลย นี่นะครับ เสร็จแล้ว นะครับ โดยที่ปุ่มตรงนี้จะทำงานเปิดปิดนะครับ เวลา play pause หรืออะไรก็ให้กดปุ่มนี้นะครับ เขาก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ที่ปุ่มอยู่แล้วนะครับ ว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเพิ่มลดเสียงนะ แล้วก็ตรงนี้เป็น play pause นี่เป็นเปิดปิดเครื่องปุ่มค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฟสถานะนะครับ ซึ่งเมื่อกี้มันติดขึ้นมาตอนเชื่อมต่อแล้ว นะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวผมจะลองเปิดอะไรให้ฟังดูนิดนึง นะครับ ดูว่ามันสั่นยังไง เนี่ยนะครับ ผมเปิดอยู่ไม่รู้ได้ยินไหมนะ คือมันจะเป็นลักษณะการสั่นนะครับ ที่ตัวหูฟังมันเนี่ยมันจะสั่นอยู่ตรงเนี้ยสองข้างเลย นะครับทำให้เราได้ยินเสียงจากการสั่นนะครับ โดยที่เนี่ยผมเปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเจาะที่ไมค์
ที่สุดในสห
คือ มันเป็นการให้เสียงด้วยการสั่นง่ายๆเลยมันไม่ใช้ลำโพง นะครับแต่ใช้การสั่นเพื่อเปล่งเสียงออกมาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการฟังนะครับเขาในว่าให้ฟังด้วยไม่ต้องใช้หูนะครับใช้การสั่นแทนก็ เป็นระบบที่ออกมาสักพักแล้วล่ะนะครับก็ได้รับความนิยมประมาณหนึ่งนะครับในหูฟังระบบ Bone Conduction นะครับทำกันมาหลากหลายยี่ห้อขายดีทีเดียวนะครับแต่หลายๆท่านจะเข้าใจว่าใส่เข้าไปแล้วเสียงมันจะดังหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะถ้าแบบดังเนี่ย over-ear ดังกว่านะครับถ้าเสียงดังนะ อันนี้มันเป็นแค่ ประสบการณ์แบบใหม่ในการฟังเพลงเท่านั้นเองโดยที่เราไม่ต้องใช้หูนะครับโดยลูกเล่นมันเป็นแบบนี้ นะครับก็ทำมาได้ดีนะผมลองใช้อยู่พักหนึ่งแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเสียงมันเบาๆแหละถ้าจะใช้จริงๆก็ ที่เงียบๆนิดนึงนะครับสำหรับถ้าจะใช้แล้วอุดหูไปด้วยนะถ้าไม่ต้องอุดหูนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ด้านนอกเนี่ยก็เสียงมันเบากว่าแบบ over-ear แหละถ้าใช้งานทั่วๆไปก็ สำหรับท่านที่คาดหวังว่าเสียงมันจะดังกว่าระบบนั้นเพราะมันแพงกว่าไม่ใช่นะครับมันเป็นคนละระบบกันนะครับต้องอธิบายไว้อย่างนี้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหูฟัง RB-S33 นะครับโดยรายละเอียดอย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรนะครับเพราะตรงนี้มันสั่งงานตามปุ่มมันอยู่แล้วนะครับกดมันไม่มีกด1ครั้ง2ครั้งไม่มีนะครับก็คือกดปุ่มนี้ก็เป็นเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ2ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มเร่งกับลดเสียงเท่านี้เองนะครับใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้มาถึงส่วนสรุปกันก็ ผมเองก็ ขายหูฟังแบบ Bone Conduction มาหลายๆรุ่นนะก็ ต้องบอกว่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่คุ้มนะครับสำหรับท่านที่อยากได้หูฟังระบบนี้นะเพราะว่า มันก็คล้ายๆกับตัวที่มันแพงกว่าเลยนะครับเหมือนกับว่าตัวนี้มันออกมาทีหลังพวกนั้นสักประมาณปีหนึ่งได้เนาะผมประมาณปีหนึ่งได้แล้วฮะ Remax เพิ่งออกเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับว่าเทคโนโลยีแบบนี้ณขนาดนั้นมันแพงกว่าตอนนี้นะครับมันก็เลยทำให้ หูฟังไม่ว่าจะเป็น Joyroom หรือ Hoco เนี่ยคุณภาพคล้ายๆกันนะครับงานผลิตก็ใกล้เคียงนะแต่ว่าราคาแพงกว่าตั้งเยอะเลยนะครับซึ่งพอตัวนี้มันออกมาเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าสำหรับท่านที่อยากได้หูฟังระบบนี้นะฮะหนึ่งคือมันทำให้เราตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่า มันราคาถูกลงไปพอสมควรนะครับแล้วก็คุณภาพคล้ายๆกันเลยนะครับผมแจ้งว่าอย่างนี้เลยคือคุณภาพเนี่ยเหมือนกันเลยคือมันจะเป็นลักษณะการสั่นนะครับเสียงไม่ได้ดีมากนะครับต้องบอกงี้ไม่เหมือนเราใส่หูฟังปกติที่เราใส่เข้าไปในหูนะแต่ว่ามันได้ความแปลกแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เท่านั้นเองในการฟังนะครับมันก็แปลกดีนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้หูฟังนะครับใช้การสั่นนะครับต้องลองนะฮะมันอธิบายยาก นะครับแต่ว่าก็พอราคามันถูกลงนะครับก็ลองหาซื้อไปเล่นอะไรกันง่ายขึ้นนะครับโดยที่ชอบไม่ชอบก็เสียดายตังค์น้อยลงนะครับต้องบอกงี้คือหลายๆท่านเองก็ไม่ได้ชอบหูฟังระบบนี้นะครับแต่หลายๆท่านก็ชื่นชมนะครับอาจจะด้วยความแปลกหรือว่าความไม่เจ็บหูหรืออะไรก็ตามแต่ก็ต้องลองหาซื้อกันดูนะครับตัวนี้เขาก็ออกมาแล้วนะครับ Remax RB-S33 นะครับแล้วก็ เช่นเคยนะครับ ถ้ายังไงสนใจสินค้าตัวนี้ก็ติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดไม่สะดวกจะติดต่อผ่านทางช่องทางต่างๆ ก็ได้นะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ก็จะได้รับการประกันและการดูแลหลังการขายเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ